ตอนนี้เราอยู่ที่แคนเบอร์รานะคะพามา ดูโรงแรมราคาประหยัดครับ Garden City Hotel จริงๆมันคือโมเทลนะครับ คืนหนึ่งราคาประมาณ140เหรียญครับ ก็ถือว่าไม่แพงมาก แล้วก็ข้างในก็มี สระว่ายน้ำเล็กๆให้เด็ก มีร้านอาหารนะครับ มี room service ก็เป็นโมเทลที่ ราคาถูกแต่ว่าของครบครับ แล้วก็สะอาดมาก ถ้าใครหาโรงแรมแบบราคาไม่แพงมากที่แคนเบอร์ราก็แนะนำนะครับ อันนี้บรรยากาศล็อบบี้ด้านใน ด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นโซนอาหารเช้า ห้องอาหารไม่ใหญ่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโถงทางเดิน ไปห้องพักครับ โรงแรมมีแค่2ชั้น แต่ว่าก็มีลิฟต์มีทุกอย่างครับ อำนวยความสะดวก จะไม่เหมือนโรงแรม budget ที่แบบของไอบิท อันนั้นราคาถูกแล้วก็ห้องเล็กนิดเดียวประหยัด หน้าห้องก็จะประมาณนี้ครับ เป็นเหมือนกึ่งโรงแรม แต่ว่าเขาจะเรียกโมเทล เพราะว่ามันเป็นเตี้ยๆครับ2ชั้นเอง โรงแรมมีที่จอดรถเยอะมากครับ สะดวกมาก แล้วก็ถ้าที่จอดรถในโรงแรมเต็มก็จอดด้านนอกได้อีก ถ้าคนขับรถมาโรงแรมนี้โอเคเลยครับ สะดวกสบายดี ราคาไม่แพงด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องเราแล้วครับ นี่อันนี้ซินนี่เข้ามาก่อนเลยคนแรกเลย เตียงโอ้เตียงดีมากเลย เตียงเป็นเตียงใหญ่1เตียงแล้วก็เตียงเล็ก1เตียง เขาเรียกว่าเตียงรำคาญเด็ก
เดี๋ยวเราขับเ
อันนี้เป็นแบบโมเทล เล็กๆนะครับ แต่ว่า ผ้าม่านก็เปิดไม่ได้
นี้
อ้าวทางไหนอ่ะ
<laughs> ผ้าม่านเปิดไม่ได้
ไม่อ้าว ไปจริงๆด้วยอ่ะไม่มีทางอ่ะ
โอเคครับ
นี่มีทาง
ทางไหน
ผ้าม่านเปิด
I hit now. I hit now.
โอ้โห
<laughs> โอ้วิวนี่คือวิวถนนแบบดูดิ
โอ้โหนี่เป็นแบบกลางแท่งเลย
Whoa, I saw Mama.
<laughs> พูดเลยนะคะ
Mama, level.
ห้องโอเคนะ ห้องใหญ่ โรงแรมเนี้ย ถ้า search ใน Google Map อ่ะ เขาจะเขียนว่าโมเทล ไม่มีชื่อ
อืม
นะฮะ แต่ว่าโรงแรมเขาชื่อว่า Garden City Hotel ครับ เราเอาโรงแรมนี้ก็เพราะว่า มันมีเตียง3เตียง ไม่ใช่3เตียง คือ3คนนอน
Mommy, can go?
ห้องน้ำก็ดีอยู่ โรงแรมแบบเก่านิดนึง แต่ว่า maintenance ดีครับ ก็มี shower
No, this one for
โอ้ โห ดูผ้าห่ม
no, this one for mommy.
ผ้าห่มเล็กจัง เลยห่มไม่พอ
No, mommy, mommy. This one for Timmy.
อะไร
อันนี้มันผ้า เช็ดขา
That one for mommy and daddy.
เดี๋ยวพาไปดู facility ข้างนอกครับ facility ข้างนอกว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้เดินผ่านมามีสระว่ายน้ำและหนึ่งอย่าง
Mommy.
โรงแรม2ชั้นเล็กๆนะครับ แต่ว่าสะอาดสะอ้านดีมากครับ ตอนนี้นะครับเราออกจากโรงแรมมา รถเบนซ์นะครับเขาโดนทุบกระจกครับเขาจอดอยู่ด้านหลัง ทีเนี้ยเราอะจอดอยู่ด้านหลังเหมือนกันไม่รู้จะโดนเปล่านี่เรากำลังเดินไปดูรถเราครับ อุ้ยถ้าโดนทุบกระจกนี่ เราจะต้องขับเปิดกระจกกลับซิดนีย์จริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับเฮ้ย ไม่โดน รถเรารอดครับ กระจกอยู่ป่ะ คันเมื่อกี้กระจกหายเลยอะ เอ้ยรอด
แต่มันไม่ค่อยเจอนะจะทุบกระจกอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ไม่มันมีที่จอดด้านนี้ไงครับเนี่ย หรือว่าด้านนี้ นี่ ด้านนอกเลยไงหมา อันนี้มาจอดรถต้องระวังนะ จริงๆเขามีป้ายแปะไว้ด้วยนะเนี่ย ว่าอย่าเก็บของมีค่าไว้ในรถตรงนู้นนะ
ทาดาแฟมิลี่
ทาดาแฟมิลี่ is show.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
ทาดาแฟมิลี่
เย้